สถานที่ต่างๆนะคะ เช่นการจัดการ โอท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองทองธานี มีผลิตภัณฑ์สินค้า โอท็อป ที่ทำยอดขายได้ดี ก็คือราคาอยู่ในระดับกลางๆ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ส่วนผลิตภัณฑ์ราคาสูง อาจจะยังขายยากในระยะนี้นะคะ ประเภทสินค้าที่ขายดีก็คือกลุ่มอาหาร รองลงมาก็คือกลุ่มเสื้อผ้าค่ะ ทางด้านของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย วางเป้ายอดขายไว้ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท และสามารถทำได้ตามเป้าที่วางไว้ หลังงานกิจกรรมที่เมืองทองธานีแล้วนะคะ ก็เชื่อว่าจะมีการจัดกิจกรรมงาน โอท็อป ในพื้นที่ต่างจังหวัดเพื่อเพิ่มยอดขาย แม้ต้นทุนการผลิตสินค้าจะยังไม่ขยับสูงขึ้นนัก ในส่วนของผลิตภัณฑ์สินค้ายังไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะคะ เนื่องจากวัตถุดิบที่นำมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในชุมชน และการขนส่งผลิตภัณฑ์สินค้าก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด มีส่วนลดร้อยละห้าสิบในช่วงระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่มิถุนายนถึงสิงหาคมค่ะ